เปิดชีวิต ปุ๊ ปิยมาศวัย 69 ปี เหลือตัวคนเดียวบั้นปลายขอเลือกอยู่วัด 22 กันยายน 2022 บั้นปลายอาศัยอยู่วัด ตำนานนางเอกร้อยล้าน หนีไปแต่งงานอยู่กินต่างจังหวัด เปิดชีวิตปุ๊ ปิยมาศวัย 69 ปี เหลือตัวคนเดียวบั้นปลายขอเลือกอยู่วัด สมัยก่อนดาราห้ามมีแฟน เกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ปุ๊ ก่อนช่วงปี 2520 แต่ก่อนนั้นลงไปตอนเราเข้าวงการใหม่ๆในยุคนั้น นักแสดงจะมีแฟนไม่ได้ เพราะว่าคนดูเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของนักแสดง ใครจะมาแตะต้องไม่ได้ ฉันรักของฉันอะไรแบบนี้ ถ้ามีแฟนเมื่อไหร่ คือตกทันที ไม่ชอบไม่ได้เลย เขาจะโกรธมาก อย่างที่บอกว่าดาราห้ามมีแฟน พอมาถึงยุคเราคือต้องบอกว่าเราเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง คิดว่าเราทำเราไม่ผิด เราไม่ได้ไปขโมยสามีใครมา แล้วเขาก็ไม่ได้ขโมยเรามาจากใคร ถ้าจะให้เราเลือกระหว่างการแสดงที่มีเงินให้เราเป็นล้านๆ กับการที่เรามีครอบครัวที่อบอุ่น ตอนนั้นเราคิดว่าเราเลือกครอบครัว เพราะเราคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่เราเลือกแล้ว แล้วสามารถที่จะนำพาเราไปข้างหน้า ได้อย่างดี เพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างดื้อ แล้วสมัยนั้นจะมีการเซ็นสัญญากับต้นสังกัด นางเอกจะทำอะไรไม่ได้เลย ต้นสังกัดจะดูแลแบบไข่ในหินมาก ก็เลยต้องแอบมีแฟน ตอนแรกเราไม่ชอบนะ เกลียดเขาด้วยซ้ำ แต่สุดท้ายก็มาแพ้ความดีเขา เพราะเขาดูแลเราดีมาก เราถ่ายละครเสร็จตี 3เขาก็มารอรับไปส่งบ้าน ไปต่างจังหวัดก็ขับรถให้ ตอนนั้นเรารู้สึกอบอุ่น ตกหลุมรัก สุดท้ายก็แอบหนีไปแต่งงานกันต่างจังหวัด คิดว่าในเมื่อมันเรื่องมากนัก ก็แต่งงานกันซะเลย อยู่กัน 20 ปีได้ ช่วยกันทำงาน สร้างชื่อเสียงมาด้วยกัน คือสมัยก่อนตอนที่เราทำงานอยู่ด้วยกัน ก็เป็นนางเอกด้วย แล้วเขาก็เป็นผู้อำนวยการสร้าง เราสร้างหนังกันเอง หลายๆคนรู้จัก กำธรปิยมาศ กลายเป็นชื่อกับนามสกุลไปเลย แล้วก็ไม่มีใครคิดว่าเราจะแยกทางกัน อยู่ๆวันหนึ่ง คือมันก็มีปัญหา ว่าเราไม่โทษใคร มันเป็นเรื่องที่อาจจะพลาดกันได้ เขาก็มีครอบครัวใหม่อีกครอบครัวหนึ่ง ก็เลยเลิกกัน แยกกันอยู่ เวลาไปถ่ายละครก็ต่างคนต่างไป แล้วก็ไม่ได้บอกใคร ว่าเรามีเรื่องกัน หลังจากนั้นก็กลายเป็นที่สงสัย คือเราสองคนอยู่ด้วยกันนานๆ แค่มองตากันก็รู้แล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติไป อันนี้คือเรื่องจริง เพราะว่าอยู่กัน 20 ปี ลักษณะของอาการบางอย่าง มันก็จะบอกได้เอง ปัจจุบันวัย 69 ปี แสวงหาความสุขใจด้วยการทำกิจกรรมกับกลุ่ม คนร่วมทาง ชีวิตตนเองทุกวันนี้รู้สึกเบาลงเยอะ ตอนนี้ยังไม่หันมาทำงานจิตอาสา แบบนี้ก็ทำบุญตามปกติที่เคยทำมาอยู่เสมอ แต่เมื่อมาร่วมกิจกรรมปิดทององค์พระแบบที่วัดนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าใช่เลย เป็นการทำบุญที่ดีที่สุด สัมผัสด้วยตัวเราเองนี่แหละดีที่สุด ไม่ใช่เป็นสิ่งที่คนอื่นบอกเรา มาพบเห็นกลุ่มคนร่วมทาง เขาออกไปทำประโยชน์ให้วัดต่างๆ แล้วเรารู้สึกเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ตนเองชอบ บอกตรงๆ ตอนนี้มีบ้าน3หลัง แต่อยู่จริงๆก็แค่หลังเดียว วัดก็เปรียบเหมือนบ้านหลังที่2เช่นกัน